มวยไทยถือเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้เธอประสบความสำเร็จได้ ด้วยพื้นฐานที่แข็งแรง แชมป์จึงตกเป็นของเธอ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน รู้เขารู้เราวันนี้แอดก็มีข่าวดีของวงการหมัดมวยบ้านเรานะครับ เมื่อนักมวยดาวรุ่งหญิงชาวไทย น้องฝ้าย พรรณราย เนติศรี สาวไทยวัย 20 ปี ที่เกิดในประเทศไทยแต่ไปเติบโตในเยอรมนี สามารถคว้าแชมป์เยาวชนหญิงสภามวยโลก รุ่น 122 ปอนด์ WBC Women's Youth World รุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทด้วยการชนะไชแอนแฮนสัน คู่ชิงเจ้าถิ่นเมืองเบียร์ได้สำเร็จ หลังครบ 8 ยก พรรณรายสามารถเอาชนะไปได้แบบไม่เอกฉันท์2-1 เสียง 77-75 77-75 และ 76-76 ซึ่งถือเป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยได้อย่างน่ายกย่อง หลังจากจบแมตช์นี้นะครับ น้องฝ้ายก็ได้เปิดใจว่า มันเป็นความรู้สึกที่แทบจะไม่อยากเชื่อตัวเอง ว่าจะได้กลายเป็นแชมป์โลก WBC ซึ่งถือว่าเป็นเส้นแรกในชีวิต ซึ่งไชแอนเธอก็ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมทำให้เรารู้ตัวเองได้เลยว่า จะต้องทุ่มเทให้สุดชีวิตเพื่อที่จะเอาชนะให้ได้ในไฟต์นี้ เมื่อทำสำเร็จจึงไม่สามารถจะอธิบายได้เลยว่า ตัวเองแสนจะภูมิใจและมีความสุขมากแค่ไหน การชกในค่ำคืนนี้ และจะไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิต หลังจากแมตช์นี้จบลงนะครับ เราลองไปดูความคิดเห็นของแฟนหมัดมวยชาวเยอรมันกันหน่อยนะครับว่า พวกเขาจะมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้าง เกี่ยวกับสาวไทยคนนี้ เราลองไปฟังกันเลยครับ มาที่คอมเมนต์แรกนะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า ยินดีด้วยกับฝ้ายที่คว้าชัยชนะและเป็นแชมป์คนใหม่ ผลงานที่สุดยอดของคุณที่คุณควรได้รับมัน และคุณก็ทำมันได้สำเร็จ ฉันขอให้คุณประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องในรายการต่อไป คอมเมนต์ต่อมานะครับ ขอแสดงความยินดี พรรณราย Thailand คอมเมนต์ถัดมานะครับ ยินดีด้วยอีกครั้งกับชัยชนะของคุณ คุณสามารถผ่านคู่ต่อสู้ไปด้วยดี คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้เขามากล่าวว่า พวกเราทุกคนภูมิใจในตัวคุณ และภูมิใจในความเป็นฝ้ายพรรณรายเช่นกัน มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้น ตั้งแต่คุณเริ่มต้นในอาชีพนี้ในเยอรมัน แต่คุณก็ทำสำเร็จในแบบของคุณเอง ขอแสดงความยินดีอีกครั้งกับ WBC Youth World คอมเมนต์ถัดมานะครับ ฉันภูมิใจในตัวเธอเป็นพิเศษ เพราะเธอได้เลือกเส้นทางของตัวเอง และขอบคุณโค้ชที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน คอมเมนต์ถัดมานะครับ ยินดีด้วยพรรณราย คุณมีผลงานที่แข็งแกร่งเสมอ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า ประสิทธิภาพของคุณ คุณควรได้รับสิ่งนั้นแล้วจริงๆ มันช่างเป็นถนนที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ด้วยความเคารพ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ฉันจะกอดคุณเมื่อเราพบกัน พรรณราย และมาถึงคอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า ไม่น่าเชื่อเลยว่า การลงแข่งซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความเป็นนักสู้ คุณเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆ สู้ต่อไป คอมเมนต์ถัดมานะครับ ยินดีด้วยกับการคว้าแชมป์ครั้งนี้ ขอให้คุณประสบความสำเร็จได้อีกครั้งในอนาคตข้างหน้า ถัดมานะครับ ฉันรู้สึกภูมิใจในตัวคุณมาก ขอแสดงความยินดีกับน้องฝ้าย ฉันรู้ว่าคุณทำได้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้เขามาแสดงความยินดีว่า ขอแสดงความยินดีกับเธอ และทีมที่ยอดเยี่ยมของเธอด้วยเช่นกัน คอมเมนต์ต่อมานะครับ ขอแสดงความยินดีกับแชมป์ที่คุณควรได้รับ สู้ต่อไป คอมเมนต์ถัดมานะครับ ด้วยความเคารพ และคุณก็ควรได้รับสิ่งนี้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้เขากล่าวว่า ความพยายามอันยิ่งใหญ่ เพื่อความฝันอันยิ่งใหญ่กว่า คุณมีเพื่อนดีๆมากมาย คอยช่วยเหลือคุณ พรรณราย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันก็คงต้องยกนิ้วให้คุณแล้ว สุดยอดมาก ฝ้าย พรรณราย คอมเมนต์ถัดมานะครับ ส่วนคอมเมนต์นี้น่าจะเป็นยิมที่น้องฝ้ายได้ไปใช้บริการนะครับ โดยเขาได้เข้ามากล่าวถึงน้องฝ้ายว่า ดีใจที่คุณมาใช้บริการที่นี่ เพื่อเตรียมการขั้นสุดท้ายก่อนขึ้นชก Predator Gym พร้อมให้บริการคุณเสมอ และจะปิดให้บริการในวันเสาร์นี้ ยินดีกับสิ่งที่คุณได้รับและเข็มขัดเส้นนั้นของคุณ คอมเมนต์ต่อมานะครับ มันคือการเริ่มต้นของแชมป์ที่ดีของเธอแม่สาวน้อย การฝึกซ้อมอย่างมีวินัย มุ่งมั่น ตั้งใจ ฉันไม่แปลกใจเลยกับสิ่งที่เธอควรได้รับ คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า มวยไทย ถือเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้เธอประสบความสำเร็จได้ โดยพื้นฐานที่แข็งแรง แชมป์จึงตกเป็นของเธอ ขอแสดงความยินดีอีกครั้ง พรรณราย คอมเมนต์ต่อมานะครับ เธออาจจะเสียเปรียบในด้านรูปร่าง แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือ เธอคือนักสู้ที่แท้จริง ขอบคุณ ผลงานที่น่าประทับใจของเธอ และทีมงานของเธอในวันนี้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ยินดีกับแชมป์ที่เธอได้รับในวันนี้ ขอบคุณสำหรับผลการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมในวันนี้เช่นกัน คอมเมนต์ถัดมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า สาวน้อย Thailand แม้เธอจะตัวเล็ก แต่มีทักษะอันยอดเยี่ยม ขอบคุณไทย boxing ที่ทำให้เธอมีวันนี้ วันที่เธอได้แชมป์ คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนนี้เขาได้กล่าวไว้ว่า คุณรู้หรือยังว่า คุณสามารถทำมันได้ด้วยการเร่งความเร็ว คอมเมนต์ถัดมานะครับ ไม่ว่ากรณีใดก็ตาม แชมป์ก็ต้องตกเป็นของคุณ ความสุดยอดที่ขยายไปทั่วโลก และมาถึงคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ คนนี้ก็เข้ามากล่าวว่า คุณสุดยอดมากจริงๆ พรุ่งนี้เราจะต้องมีงานฉลองครั้งใหญ่กับเพื่อนร่วมงานอย่างแน่นอน ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของแฟนมวยเยอรมันที่มีต่อการคว้าแชมป์โลกของสาวไทยคนเก่งของเรา เช่นเคยนะครับก่อนจบคลิป แอดฝากคำถามให้เพื่อนๆช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะครับว่า แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ระหว่างมวยไทยกับตะกร้อ กีฬาชนิดไหนที่เพื่อนๆคิดว่าอยากจะให้บรรจุเข้าโอลิมปิก ถ้าหากเกิดขึ้นได้จริงๆในอนาคต เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน แอดจะตามอ่านทุกคอมเมนต์เลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ แอดฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญนะครับฝากกดกระดิ่งไว้ด้วย เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสาร และคอมเมนต์ที่น่าสนใจ ที่แอดนำมาฝากในครั้งต่อๆไป สุดท้ายหากมีอะไรที่ผิดพลาด หรือล่วงเกินบุคคลใดบุคคลหนึ่งในคลิปนี้ แอดต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ และก็หวังว่าเพื่อนๆจะฟังเพื่อความบันเทิงสำหรับวันนี้แอดขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ